คุณคือสายไหนในวันสงกรานต์ สายโจ๊ะสายย่อ สาย อี ดี เอ็ม Festival สายเข้าวัดทำบุญ
สาธุคิตตี้สาธุดิคิตตี้สาธุสามทีสาธุดังๆ
สายไม่ได้หยุด
ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นนะคะ พอดีจะไปทำงานค่ะ เป็นเมนด้วย
สายนอนอยู่บ้าน สุดท้ายนี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่สายไหน
จงจำไว้ สายเอเชียรถติดมาก
ระวังอุบัติ